ฝ้ายนะคะ นางสาวพิชดาศรีเนียงค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Wabellas ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาไขมหัศจรรย์ความงามจากธรรมชาติค่ะ ชื่อแบรนด์ของเรานะคะ Wabellas ค่ะ วามาจากวังว่าค่ะ เป็นชื่อของตำบลนะคะ เบลล่าแปลว่าสวยงาม ความสวยงามที่เกิดขึ้นจากตำบลวังว่าค่ะ คือแบรนด์ของเราอยากจะเน้นให้โลกนี้เป็น zero waste ก็เลยใช้ส่วนที่เป็นผลพลอยได้จากการสีข้าวก็คือปลายข้าวค่ะนำมาพัฒนาต่อยอดสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมข้าวไทยค่ะ โดยตัวแรกของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ scrub and cream จากข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมข้าวไทยนะคะ เราได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ โดยนำเอาลูกหว้าค่ะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลวังหว้า มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์บำรุงผิว แล้วก็ทำความสะอาดผิวค่ะ โดยวัตถุดิบที่เราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็น zero waste เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตหมดเลย จะมีปลายข้าวที่ได้จากกระบวนการสีข้าวนะคะ มีลูกหว้าค่ะที่มีในตำบลค่ะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงที่ได้จากกลุ่มที่ทำมะม่วงกวนนะคะ เราเอาเมล็ดด้านในค่ะมาสกัด ไม้ที่เป็น จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดพิจิตร ก็คือส้มโอท่าข่อยค่ะ เราได้รับซื้อส่วนที่เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตที่ทำส้มโอกวน ก็คือเปลือกส้มโอ แล้วก็เนื้อส้มโอค่ะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ โดยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเรานะคะ จะมีเป็นกลุ่มที่เป็นสกินแคร์บำรุงผิวหน้านะคะ ก็จะมี The Treatment Serum Perfect Eye Serum แล้วก็ Sleeping Mask นะคะ ส่วนที่เป็น Bath and Body นะคะ ก็จะมีตัวเจลอาบน้ำค่ะ โดยเจลอาบน้ำของเราจะแบ่งเป็น สาม สูตรด้วยกันนะคะ ก็จะมีข้าวไทยนะคะ ผสมกับลูกหว้า ข้าวไทยผสมกับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็ข้าวไทยผสมกับส้มโอท่าข่อยค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายนะคะ ก็จะมี Night Healthy Body Lotion นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเปลือกส้มโอท่าข่อยมาสกัดเป็นน้ำมัน แล้วก็ลูกหว้า แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แบรนด์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับงานวิจัยและพัฒนาจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ในมหาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาลัยนเรศวรค่ะ ศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้รับรางวัลนวัตกรรมข้าวไทย รางวัล Thailand Cosmetic รางวัล เอส เอ็ม อี Pro Life นะคะ แล้วก็รางวัลอื่นๆมากมาย ที่ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราก็จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ออฟไลน์ก็คือจะมีจำหน่ายที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนของเราที่ตำบลวังว่านี้นะคะ ออนไลน์ก็จะมีทางเพจ Facebook Wabellas นะคะ มี ไอ จี มี TikTok มี Shopee ค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วาเบล่า ดอท คอม ค่ะ Call Center นะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม หก เก้า หก เก้า ห้า หก ค่ะ